ผมอยู่ข้างพี่เสมอนะครับ พี่รถต้องไม่ทิ้งผมไปไหนนะ
พัดว่าถ้าพี่ตกลงไปพี่จะตายป่ะ
โอ้ ไม่น่าเหลือนะเนี่ย
แต่ที่รถแต่งงานกับพี่เนี่ย รู้อะไรไหมเพราะอะไร ก็เพราะว่ารถรักพี่ไง แล้วรถก็รู้ด้วยว่าพี่รักรถมาก เรารู้กันว่าเรารักกันสองคนแค่นี้มันก็พอแล้วไม่ใช่หรอหืม
รถรู้เลยไหม ว่าความสุขที่สุดของพี่คืออะไร คือการที่มีครอบครัวที่มีฐานะมั่นคง แต่กว่าจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยมันต้องอดทนแล้วก็ขยัน ทนหน่อยนะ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 ทนหน่อยนะรู้ไหม
พี่ไม่มีเงินหรอกรถ
อ้าว แล้วไอ้โบนัสที่พี่ได้จากต้นปีล่ะ ยังไงพี่
พี่เอาไปซื้อกองทุนหมดแล้วล่ะรถก็ถ้าพี่บอกรถรถก็ไม่เคยสนใจอยู่แล้วนี่ไอ้เรื่องเก็บเงินเก็บทองอะรถสนใจแต่เรื่องใช้เงินรถรู้ไหม
พี่ที พี่พูดอย่างนี้ได้ยังไงอะ ค่าใช้จ่ายในบ้านเนี่ยมันก็เป็นเงินเดือนของรถนะ รถเคยเรียกร้องอะไรจากพี่ไหมอะ
ที่พี่ทำนี่คือวางแผนระยะยาวให้กับครอบครัวของเรานะ ไม่ใช่มีเงินก็ใช้ใช้ใช้ไปให้หมดอย่างเงี้ยแล้วอนาคตเราจะทำยังไง
เฮ้ยอย่าเรื่องวะ
โอ๊ยเหม็นก็เหม็นเกรงใจกันบ้างดิ
เฮ้ยนี่มันบ้านกูกูทำอะไรก็เรื่องของกูมึงแค่คนอยู่อาศัยมึงอย่าพูดมากนะอีรถผู้หญิงอย่างมึงได้กูเป็นผัวก็ดีแค่ไหนนะอีรถกูจะบอกมึงให้นะว่ามึงอะอย่ามันมากนะนะถ้ามึง มากเนี่ยกูจะเฉดหัวมึงออกไปจากบ้านกูเลย มึงทำอย่างนี้กับกูได้ยังไงกูเป็นผัวมึงนะเว้ย
กูโอ๊ย ยังไฟกูดิพี่นะ รถถามว่าลูกอยู่ไหนฮะ
เฮ้ยรถ เฮ้ย เฮ้ย
ต่อให้กูตายจนกูต้องคลานมาคุยกับมึงกูก็ต้องรู้ให้ได้ว่าลูกกูอยู่ไหน
มึงอย่าปากดีให้มันมากนะไอ้รถถ้าไม่งั้นน่ะ มึงจะไม่มีวันเจอลูกเองเว้ย
แล้วทำไมเราไม่กลับมาอยู่ด้วยกันนะรถกลับมาแก้ปัญหาที่เราเคยก่อไว้อะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ไม่ได้อะรถ
พี่คิดอะไรอยู่อ่ะ
พี่กำลังคิดถึงวันตายของตัวเองอยู่
พี่รถ
มันก็จริงไม่ใช่เหรอพัด พี่ก็จะหลุดพ้นจากพันธนาการทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่สามารถมาผูกมัดชีวิตพี่ได้อีกต่อไปอ่ะ
นี่ ผมอยู่ข้างพี่เสมอนะครับ พี่รถต้องไม่ทิ้งผมไปไหนนะ
รัก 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 มีจริงหรือเปล่า ทำไมฉันนั้นยังคงต้องไขว่คว้า รัก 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 ที่เคยได้มา ทำไมรักไม่เคยอยู่เคียงข้างฉัน อยากเปลี่ยนชีวิตให้มีความหมาย